อัปเดตข่าวรับต้นปีเลยนะครับผมใครรอสอย AirPods อยู่นะครับจะรอสอยหรือว่ารอฟังข่าวรุ่นต่อไปนะครับฟังคลิปนี้เลยนะฮะไป ข่าว AirPods ที่ว่านะครับผมก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับของรุ่นใหม่นะครับในฝั่งของ AirPods Pro นะครับผมในฝั่งของ AirPods 3 เนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อปลายปี 2021 นะครับผมแต่ในฝั่งของ AirPods Pro เนี่ยเปิดมานะครับตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตอะไรเลยนะครับนี่ก็รวมๆประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้วนะครับผมทำให้ปีนี้เนี่ยหลายสื่อหลายสำนักนะครับคาดการณ์กันแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดตัว AirPods Pro รุ่นที่ 2 อย่างแน่นอนนะนั่นก็คือนะครับผมมิงจีแซ่กัวนะครับผมเขามีการรวมข้อมูลมาแล้วก็เปิดเผยว่า Apple นะครับผมจะทำการเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่นะครับผมในปีนี้นะครับผมคาดการณ์ว่าประมาณในไตรมาสที่ 3 นะครับผมถ้าถามความเห็นของตี๋โอแล้วเนี่ยก็น่าจะเปิดปีนี้จริงๆนะครับผมครั้งก่อนเนี่ยมีการเปิดตัวไปเดือนตุลานะครับเดือนตุลาของปี 2019 นะครับผมซึ่งถ้าตี๋โอคาดการณ์นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวในเวลาเดียวกันนะครับน่าจะประมาณตุลาหรือไม่ก็อาจจะเปิดในงานกับในฝั่งของ iPhone เลยก็ได้นะครับแต่ครั้งก่อนเนี่ยของ AirPods Pro รุ่นแรกเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวในงาน iPhone เนาะก็ในฝั่งของสเปคนะครับผมตามข่าวลือนะครับก็มีการพูดถึงนะครับผมพูดถึงว่าตัวเคสเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวเคสคืออะไรก็คือตัวกล่องชาร์จของมันนี่แหละฮะนี่ตัวกล่องชาร์จของมันนะครับผมของ AirPods Pro ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีนะครับผมลำโพงแฝงติดมาให้ด้วยนะครับผมลำโพงมีไว้เพื่ออะไรนะครับตัวลำโพงตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้แสดงตำแหน่งนะครับเราสามารถค้นหาตัวเคสจากตัว iPhone ของเรานะครับผมแล้วก็ให้มันส่งเสียงร้องเราจะได้หา AirPods Pro เจอนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตี๋โอก็มีปัญหาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันไอตัวเคส AirPods นะครับผมมันไปอยู่ที่ไหนไม่รู้บางทีเราก็วางไว้ไม่ถูกที่นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ AirTag ผูกติดกับมันไว้นะครับกลายเป็นว่าอยากหาตำแหน่งก็หาไม่เจอลืมไปว่าตัวเองวางไว้ที่ไหนนะครับถ้ามันมีฟีเจอร์นี้เข้ามาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจ <laughs> สำหรับคนที่ขี้ลืมแบบตี๋โอนะครับผมในส่วนของตัวเคสก็จะมีลักษณะอาจจะเป็นลักษณะเล็กลงแล้วก็มีลำโพงติดมาให้นะครับผมในฝั่งของเสียงนะครับของตัวหูฟังของ AirPods Pro นะครับผมซึ่งเป็นแบบ in-ear แบบนี้อยู่แล้วนะครับผมบางข่าวนะครับผมบอกว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปนะครับให้ตัดส่วนของก้านลงนะฮะ จะไม่มีก้านแล้ว ตามข่าวลือนะครับตามภาพเนี่ยก็จะประมาณนี้ฮะ ความคิดเห็นของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ามันไม่มีก้าน จะรู้สึกยังไงบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับตี๋โอนะตี๋โอบอกเลยว่าถ้ามันไม่มีก้านอ่ะไม่ค่อยจะสะดวกในการใช้เท่าไหร่นะครับเวลาแบบจะดึงออกเนี่ยตี๋โอชอบจับก้านมาแล้วก็ดึงออกมากกว่ามันทำให้สะดวกดีนะถ้าไม่มีก้านมันจะกลายว่าต้องเอานิ้วแคะแคะหูออกไปมันก็จะรู้สึกแปลกๆนะแล้วพอมันตัดก้านออกไปหน้าตามันเหมือนปืนของล็อกแมนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ลองคอมเมนต์เล่าตี๋โอฟังนิดนึงถ้ามันไม่มีก้านขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะอยากใช้อยู่ไหมนะครับผมและนอกจากการที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วนะครับในการส่งเสียงของตัว AirPods Pro ตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถ รองรับไฟล์แบบ lossless ด้วยนะครับผม lossless มันคือไฟล์แบบที่สามารถฟังเครื่องเสียงได้เต็มที่มากขึ้นไฟล์เพลงเนี่ยอาจจะมีการ stream มาแบบ lossless นะครับผมทำให้เราได้ยินได้ฟังผ่านตัว AirPods Pro เนี่ยแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่ง lossless เนี่ยสามารถฟังได้จากตัวของ Apple Music นะครับผมรวมไปถึงในฝั่งของTidal นะครับตัวแอปพลิเคชันฟังเพลงอะไรต่างๆนะแล้วแต่บางเจ้าอาจจะยัง support แต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ Apple ก็มีการ support นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่ support อีกก็จะมีพวก Spatial Sound นะครับผมเสียงระบุทิศทางอะไรต่างๆถ้ามาจริงนะครับประสบการณ์ในการฟังนอกจากจะมีทิศทางดีแล้วเนี่ยมันยังมีแบบฟังเครื่องเสียงได้ค่อนข้างครบกันเลยนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับใครที่สนใจนะครับเล็งๆไว้อยู่อยากจะรอนะครับผมก็ลองดูสิ้นปี 2022 นี้ก็แล้วกันนะครับมีท่าทีว่าอาจจะมานะครับผมส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกเฉยๆนะครับผมตี๋โอก็มีอัปเดตราคาด้วยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยเห็นว่าราคาในฝั่งของ AirPods Pro นะครับผมรุ่นแรกเนี่ยราคาแบบลดลงมาเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องรอให้แบบรุ่นที่ 2 ออกมาก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะครับเช็คจากเว็บไซต์ชี้เป้า .com นะครับมันจะมีช่วง flash sale ราคาจาก 9,000 กว่าบาทนะครับผม 9,100 กว่าบาทเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 6,800 กว่าบาทเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวลิงก์เนี่ยตี๋โอก็แนบไว้ให้ที่ด้านล่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบเข้าเว็บไซต์ชี้เป้า .com อยู่แล้วก็สามารถเช็คจากเว็บไซต์ชี้เป้า .com เลยก็ได้นะครับถ้าซื้อจากที่นี่นะมันจะลิงก์ไปยังหน้าเว็บไซต์ที่ขายอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับผมวันนี้อัปเดตประมาณนี้นะครับยังไงมีเพื่อนที่กำลังเล็งที่จะสอย AirPods Pro อยู่นะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆเขาด้วยก็แล้วกันนะครับผมจริงๆเนี่ยแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนที่กำลังอยากได้ AirPods ก็ได้นะเพราะราคามันใกล้เคียงกันมากเลยนะราคาพิเศษเนี่ยมัน 6,800 เนี่ยราคาของ AirPods 3 เนี่ยมันแบบโอ้โหสูสีกันเลยนะราคา 6,600 กับ 6,800 6,600 ได้ AirPods 3 6,800 ได้ AirPods Pro ซื้อ AirPods Pro ดีกว่านะครับผมใครไม่ชอบแบบจุกของ AirPods Pro ก็แค่ดึงจุกมันออกมาครับนี่มันก็ได้ AirPods 3 แล้วนะโอเคนะครับผมส่วนใครที่อยากรู้ความแตกต่างของ AirPods 3 กับ AirPods Pro ไปดูคลิปในก่อนหน้านี้มีทำไว้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาเจอแล้วก็มาอัปเดตข่าวแบบนี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ